มาค่ะ สวัสดีค่ะ ลาวพัฒนามาอีกแล้วนะคะ วันศุกร์ที่ 29 นะคะ รอบที่แล้วล่างนะคะ เด่นล่างให้ 2 กับ 4 มา 2 นะคะ จับคู่หลุดนะคะ ตัวนี้นะคะ วันที่ 29 วันพระนะคะ ให้ระวัง 0 กับ 8 ไว้ วันพระระวัง 0 กับ 8 ไว้นะคะ รอบนี้นะคะ วันศุกร์ลาวพัฒนานะคะ เด่น 7 กับ 9 นะคะ อาจจะไม่มาเลยนะคะ แต่ลองติดไว้ก่อน ตามนี้เลยนะคะ แล้ววันพุธที่แล้วนะคะ ก็เข้าบนเต็มๆนะคะ เข้าบนเต็มๆนะคะ รอบนี้ลาวพัฒนาเด่นบนมาอีกแล้วค่ะ 0 กับ 1 และ 2 นะคะ หรือจะไปคู่กันหรือเปล่า อาจจะไม่มาคู่แล้วนะคะ อาจจะมาเป็นแยกแบบนี้ เลขมันไม่ชนกันนะคะ มี 0 ระวังนะ 0 นะคะ 0 นะคะ ลาวพัฒนาระวัง 0 นะคะ เน้นๆ 0 ไปเลยนะคะ มีวันพระนะคะ อาจจะเบิ้ลหรือเปล่า เบิ้ลหรือเปล่านะ 00 01 05 06 แล้วก็ระวัง 09 นะคะ งวดนี้ 2 จะมาไหมไม่แน่ใจนะคะ แต่หลักๆเลยขอยืนพื้นที่ 0 ไปก่อนนะจ๊ะแม่แม่จ๋าขอให้ปังๆนะคะ ลาวพัฒนาวันศุกร์วันพระระวัง 8 กับ 0 นะคะ วิ่งรูด 0 ไปเลยนะคะ เน้นๆ 3 หาง 3 ตัว 1 0 5 แล้วก็ 6 6 5 0 นี่นะคะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันศุกร์นะคะ 0 นะ 0 กับ 8 นะคะ